เอ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ที่โรงแรมนี้เขาก็มีอาหารเช้าด้วยนะ แต่เราไม่รู้นะว่ามันเป็นแบบสั่งเป็นชุดหรือว่าเป็นบุฟเฟ่ต์หรืออะไรเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะ เอา ก็จะเป็นข้าวต้ม แบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบ อันนี้ เครื่องปรุง มีขนมปังด้วย เนย กาแฟก็ดีนะ ไป ยังไม่ได้ทาลิปเลยทุกคน ลิปอยู่ในกระเป๋าในรถนะ ไม่ได้เอาลงไปก็เลยยังไม่ได้ทา เดี๋ยวเราจะ นั่งทาลิปกันก่อนนะคะ มาทุกคน ลิปที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นลิปนี่ Maybelline อันนี้สี135สวยมากๆ เจ็ด ทานิดเดียวก็พอ ประมาณนี้ ก็จะทากลอสของ Love Potion นะคะ น่ารักมาก อันนี้เป็น44นะ แต่ไอ้นิดเดียวพอ ให้มันแบบพอมีความมันๆหน่อย แค่นี้ เสร็จแล้ว ไปค่ะ เดินทางกันต่อ เย้ กลับบ้านแล้ววันนี้ ไปเหรอคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ จ้าเดกลางดง
ตรงนี้ตรงนู้น
ฮะ ทางไหน ไม่รู้
ตรงนี้เป็นแผลที่
ทางไหนอะคาเฟ่
ไม่รู้
เรามาคาเฟ่นี่ อุ้ยร่มรื่นมากทุกคน
ไม่รู้
ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ
มันเดินได้ อ๋อนี่
อ๋อ มันเดินทะลุกันได้เหรอ
เนี่ยครับให้อยู่นั่น
เออ นี่เรามาคาเฟ่ นี่นะคะ ไป เดี๋ยวไปหาที่นั่งกัน ได้แล้วนะคะ มอคค่ากับ มัทฉะลาเต้ ไป
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
ปลาเยอะมาก เห็นตัวใหญ่ไหม เห็นปลาตัวใหญ่ไหม
กลางดงคาเฟ่เนี่ยก็อยู่ใกล้กับที่พักของเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะอยู่ในตัวเมืองตัวตลาดของทุ่งสงเลยนะคะทุกคน ซึ่งบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมากๆนะ แล้วก็ของเขาเนี่ยจะติดภูเขาด้วยนะคะ บรรยากาศเนี่ยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะ เพราะว่ามีลมพัดเอื่อยมาอะไรแบบนี้นะ บรรยากาศน่ามานั่งแบบชิลมากนะคะ และที่นี่เนี่ยเขาก็ยังมีเป็นร้านอาหาร แล้วก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะทุกคน
โจ๊ะ <laughs>
ออกจากคาเฟ่เรียบร้อยนะคะ เราก็กินน้ำกันคนละแก้วนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งทานอาหารเช้าจากที่โรงแรมกันเสร็จนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็กำลังเดินทางไปอีกที่หนึ่งค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเราเล็งกันมานานแล้วนะทุกคน แล้วก็เราเนี่ยนะคะ ก็ ว่าจะแวะแล้วก็ผ่านกันหลายครั้งมากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่มีโอกาสสักทีค่ะ และนี่ก็ถึงแล้วค่ะ ฟาร์มแกะทุ่งสงนั่นเอ ง เดี๋ยวเรานะคะจะไปเล่นกับน้องแกะน้อยๆน่ารักกันนะคะทุกคนไปดูบรรยากาศด้วยกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงฟาร์มแกะแล้วนะคะทุกคน อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราต้องไปซื้อคูปองแล้วก็อาหารก่อนนะคะ นี่ อยู่ด้านหน้าเลยนะ
บริการ
บริการร่มฟรี
สองห้อง
สองค่ะ
เอาไหม เอาแล้วค่าโทร
เอาถาดเดียวก็พอ อันนี้ก็คือจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป
ผ่าน
อยู่บนนั้น ถาดนึง
ไม่กว่า
อันไหน
อันนั้นก็ได้
อันนี้อะไร นี่ อันนี้คือให้น้องแกะนะคะ ไม่ได้ให้เรา เย้ <laughs> ไปค่ะ ก็จะมีเด็กๆเยอะเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ <laughs> บ่ายโมงนะคะ
ประมาณเที่ยง
ร้อนมาก แต่สู้ค่ะ <laughs> ไปค่ะ
ร้านตัด
อ่ะ ป๊าป๊าถือก่อนแป๊บฝาก เราต้องเข้าไปข้างในนั้นนะคะ เอ้ยหันมาดูเต็มเลย
เอาสาย
ฮะ
สายไม่มา
หันมาดูเต็ม น้องมารับแล้วเหรอ
ใช่
น้อง อุ้ย สวัสดี
เฮ้ยนี่มา
สวัสดีน้อง ป้าข้างหลัง
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว
น่ารักมาก ให้เลย ให้เลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ทุกคนน่ารักมาก เนี่ย อันนี้เขาก็มีที่ร่มด้วยนะ
โอเคไหนไม่รู้
นู่น น่ารักเองได้กินแล้วเลยได้กินแล้วเลยกินแล้ว กินหรือยัง โอ้ยังไม่ได้กิน กินแล้วนะ ขอดูหน่อย เอา มาให้มั่ง เอา น้องรออยู่เนี่ย เอาเลย <laughs> หน้าตัวเล็กเอาแครอทให้ตัวเล็กบ้าง นี่นี่นี่ตัวเล็ก
ดูตัวใหญ่ไหมอะ ได้ไหมได้ไหม
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we could link up. Working all the time, make you duller.
อยู่ตรงนั้นแหละ
Be a suit and tie to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation.
แม่ น้องมีการ ร้องเรียก
Gotta get those good vibrations.
เพื่อนมาด้วยนะ มาแล้ว
Oh, I'm glowing so bright, I'm going solar.
ให้ตัวเล็กดิ
I'm riding high and it just goes up. Loving what I do and I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa, whoa,
ยังป้า
I like it better when we all get loud.
พาน้องไป นั่งตรงนู้นไหม
I feel the goodness all around, all around. Like, whoa,
ต้องไปตาม
whoa, I'm feeling good now. I'm feeling good now.
หัวหน้าแก๊งแกะ แกเหมือน หัวหน้าแก๊งเลยอ่ะ
I'm feeling good now. Feeling like a top-down summer. I've been on the rise, it's a come up. No, I don't gotta try, I'm a natural stunner.
ได้แล้วได้แล้วตรงนี้แหละอะ
Hitting home runs like a baseball runner. Yeah, I just go up.
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มมานะคะ ที่นี่เขาก็มีคาเฟ่ด้วยนะทุกคน แล้วก็วิวดีมากๆ เห็นรถไฟด้วย
ตอนนี้เราก็ดูแกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราสามารถเอาบัตรค่าเข้าชมนะคะ มาแลกน้ำเปล่าได้ใบละ1ขวดใช่ไหมป๊าป๊า แต่ว่าจะไม่มีพนักงานมาบอกคุณนะคะ คือเราเนี่ยต้อง อ่านเองแล้วก็ต้องไปเอาเองนะ จากที่ดูรีวิวมานะคะ หลายคนเขาก็บอกว่าพนักงานเนี่ยไม่ได้มาบอกนะคะว่ามันสามารถที่จะเอาไปแลกน้ำได้ แต่มันจะเขียนอยู่ที่ประตูทางเข้าที่เราเข้าไปหาน้องแกะอะค่ะ ตอนที่เราออกอะมันจะเขียนอยู่ฝั่งด้านในนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะ เอาไปแลกตรงจุดขายตั๋วที่เราซื้อตั๋วน่ะ เราก็เอาไปแลกได้นะคะ หรือว่าอาจจะถามเขาตอนซื้อเลยก็ได้นะ สามารถแลกได้เลยไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เมื่อกี้เจเจก็ไปเอามาแล้วใช่ไหม เขาว่าไงบ้างอะ
ไม่ว่าอะไรเขาเขียนไว้ที่ประตู เขาแล้วก็ขอเก็บตั๋วไป
อ่า
เขาก็จะเก็บตั๋วเรานะคะ แล้วก็แลกอ๋อ ถ้าเกิดว่าเขาเก็บตั๋วก็แสดงว่าเราต้องเข้า ชมก่อน
ก่อน
แล้วก็ออกมาแล้วก็มาแลก ตรงนี้น่าจะ
การที่ว่าเรา จะขึ้นไปใหม่
การเราขึ้นไปใหม่ เพราะว่าเขาทำรูไหม
เก็บตัว ใช่บัว
เขาทำรู
แต่ว่าถ้าบนเราเข้าห้องน้ำน่าจะขึ้นไปได้อีกรอบนึง
อ๋อ ประมาณนั้นค่ะทุกคนไป เดี๋ยวเรา อุ้ยรถไฟมาพอดีเลย แล้วเราไม่ได้ยืนถ่ายข้างบนอ่ะแล้วรถไฟมาคือใกล้ๆมันจะเป็นแบบรางรถไฟนะคะทุกคนโอ้โหเสียดายมาก รถไฟมาพอดีที่จริงถ้าอยู่ด้านบนอ่ะคือมันจะถ่ายลงมาแล้วมันจะเห็นรถไฟเลย แต่ว่าอันนี้คือ มาพอดีไปเดี๋ยว เรากลับบ้านกันแล้วนะคะน่าจะไม่ได้แวะไหนแล้วนะ น่าจะไม่ได้แวะไหนแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็กลับบ้านกันเลยค่ะไป go โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็แวะปั๊มนะ แล้วก็เจเจไปซื้อ หมูย่างเมืองตรังนะคะตรงนี้จะเป็นปั๊ม ที่มันมีเขาเขาเรียกปั๊มอะไร
ปั๊มป่าทองปั๊มอะไรไม่รู้ปั๊มป่าทองไม่ปั๊ม
ปั๊มไม่ใช่ปั๊มผาทอง ปั๊มหน้าเขา
ก็เหรอ
ใช่ น่าจะ
ปั๊ม
นี่นะคะเพราะว่า เหมือนพี่ที่ทำงานอ่ะเขา กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่แถวนี้แล้วก็เขาซื้อไปแล้วเขาบอกว่าอร่อยนะคะเราก็มาลองซื้อหมูย่างเมืองตรังของที่นี่ดูนะคะจริงๆที่นี่คือทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะคะ นี่ ห่อนี้ก็คือ100ใช่ไหมป๊าป๊าห่อนี้ก็คือ
สองขีด
ฮะ
สองขีด
2 ขีด 100ก็คือขีดละ50นะคะแล้วก็ อันนี้คือเราไปกินที่บ้านนะ เอาป๊าป๊าเอานี้ไว้ข้างหลัง แล้วก็อันนี้จะเป็นโตเกียวนะคะเรามาทุกครั้งคือเรากินทุกครั้งเลยนะไม่ว่าจะมาเช้าสายบ่ายเย็นนะคะถ้าเขาเปิดขายคือเราก็กินทุกครั้งนะอันนี้จะเป็นโตเกียว จะถ่ายให้ดูยังไงประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค แล้วก็มีอีก <laughs> แวะทีหนึ่งก็ละลายซับนะคะนี่ ตาดาแมคโดนัลล์นะคะที่นี่เนี่ยเขาก็มีแมคโดนัลล์ขายด้วยนะ ซึ่งเราเนี่ย ซื้อมาเป็นเซตนะคะจะมาพร้อมน้ำด้วยอะไรประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งกินกันก่อนนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเจเขาก็จะขับรถแล้วมันก็กินได้ ไปค่ะ
เป็นใคร
อร่อยไหม
อืม กระดูกไม่เสียมันนี่นะ
ไปไปเลย
ไป
อร่อยไหม
อร่อย
มันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด พูดอะไร
โคตรอร่อยเลยเหรอ เดี๋ยวมากินโตเกียวกัน
ไปนะไปนะ
มา
ได้ไหม
อืม อืม อร่อย โตเกียวอร่อย
ได้ไหม วางออกนะ อะไรไหม
แล้วก็เอาวางตรงนี้ได้ใช่ไหม ว่าง
ว่างครับ
โสดครับ
เปิดเพลงให้หน่อย เพลงไทย จะซัดยาวอะ
ต้องไปออกฝั่งนู้น
ไม่อะ
มันจะได้ตัดยูเทิร์นเลยไง หรือว่าไปยูเทิร์น
ดี ตัดยาก นึกออกไหม ถ้าเหมือนปนี้คือเราไม่ต้องตัดสองครั้ง
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปทุ่งสง No Plan นะคะทุกคน เราเป็นทริปแก้ขัดกันเนาะจริงๆต้องมาสอบแต่เขาเลื่อนไปนะคะ แต่ก็ได้ที่เที่ยวมาเยอะอยู่นะ ไม่เคยคิดเลยว่าทุ่งสงเนี่ยจะมีที่เที่ยวเยอะขนาดนี้นะ ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ตั้งเยอะนะคะทุกคนเราขับผ่านกันบ่อยมาก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Bye bye bye, leave me by. There's no reason why, reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, my, mind, in my mind.